เริ่มต้นในบ้านหลังใหญ่ในสถานที่ที่ห่างไกลจากโลกภายนอก ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกๆที่ยังเป็นวัยรุ่น3คน ลูกสาวคนโต ลูกสาวคนรอง และลูกชาย ทั้ง3คนถูกเลี้ยงดูในลักษณะที่ไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไป โดยพ่อและแม่ของพวกเขามีการควบคุมทุกอย่างในชีวิตพวกเขา แม้แต่คำศัพท์ที่พวกเขาใช้ในการสื่อสารกัน ก็ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ตัวอย่างเช่นคำว่าแมว คือสุนัข ในการศึกษาของพวกเขา เพื่อให้ไม่รู้จักคำที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ภายนอกบ้าน พ่อและแม่จะสอนคำศัพท์และความรู้ให้ลูกๆ แต่ทุกสิ่งถูกทำให้แปลกประหลาดและผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ลูกๆเชื่อว่า โลกภายนอกคืออันตราย และพวกเขาควรจะหลีกเลี่ยงมัน เช่น พวกเขาได้รับการสอนว่า เครื่องบินคือปลา และรถยนต์คือสิงโต ทั้งสามเด็กถูกสอนให้เชื่อว่า พวกเขาสามารถออกจากบ้านได้เมื่อพวกเขามีอายุถึงเกณฑ์ แต่ไม่เคยได้เรียนรู้ว่าการที่พวกเขาจะเดินทางออกไปนั้น คือสิ่งที่ไม่สามารถทำได้จริง ๆ ลูกสาวคนโตเริ่มที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับข้อจำกัดที่พ่อและแม่ของเธอได้สร้างขึ้น เมื่อพวกเธอเติบโตขึ้น และมีความคิดที่จะออกไปสำรวจโลกมากขึ้น เธอเริ่มต้นที่จะเห็นช่องว่างในคำสั่งของพ่อแม่ แม้ว่าจะมีความสงสัยและความไม่พอใจ แต่เธอก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากกรอบความคิดที่พ่อแม่ได้สร้างขึ้นได้อย่างเต็มที่ หนึ่งในวิธีที่พ่อและแม่ใช้ในการควบคุม